สวัสดีครับ FC เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งเห็ดที่บ่าวนิดไปหาได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ มาเบิ่งนำกันนะครับ มีหลายอย่างหลายชนิดนะครับเนาะ โอ้ เห็ดละโงก เห็ดละโงกเฮานี่หักออกจากกันครับ ให้มันได้เป็นแข้งเป็นขานะครับ เป็นแข้งเป็นขาเด้อ เพราะว่ามันอันนั้นนะครับ มันจะได้บ่หักในป่านะครับเนาะ แล้วก็มีเห็ดแดงครับ เห็ดแดง โอ้ เห็ดแดงก็มีแต่ดอกงามๆ พี่ งามได้พี่ เห็ดแดง เห็ดกอแดงเขาเอิ้น นี่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอแดงเนาะครับเนาะ เห็ดถ่าน ถ่านก็มี นี่เห็ดละโงก กอแดง อันนี้ก็เห็ดละโงกคือกัน เห็ดละโงก ดอกนี้เห็ดละโงกเหลือง นี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองดอก หลายอยู่ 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 บาดนี้เห็ดไข่เด้อบาดเห็ดไข่ อันนี้เป็นเห็ดจกโลก เห็ดน้ำหมาก เห็ดกาแฟ เห็ดจกโลก อันนี้เห็ดละโงกคือกัน ดอกน้อยมันอ่อนๆ เลย อันนี้เห็ดนาแหล่ เห็ดหน้ามุม อันนี้เห็ดอกนก อันนี้เห็ดไข่นะ นี่เห็ดอกนก อกนกครับ เห็ดแดง เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็หลายดอก อันนี้สีเหลืองครับ เห็ดมันปู นี่เห็ดมันปูนะ เห็ดมันปูสีเหลือง อันนี้ก็เป็นเห็ดแป้ง นี่ล่ะ เห็ดไข่หิน สีเหลือง อันนี้เห็ดปวกกับเห็ดแดงครับ เห็ดแดง โอ้ เต็มตา เลือกแล้วบ่เนาะมึง เออ เห็ดแดง จวบจวบ จวบจวบครับ จวบจวบ เห็ดแดง อันนี้ล่ะ นี่เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ เห็ดไข่ก็ได้หลายดอกได้มื้อนี้ โอ้ เห็ดเอิกนก งามๆ เห็ดปวก ข้าวแป้ง ยังมีละโงกอีกนะครับ ละโงก ละโงก นี่ก็แป้งกระดอกงามๆ นะครับนะ เห็ดปวก อันนี้เป็นเห็ดมันปูนะ สีเหลืองงามงาม นี่ครับ เห็ดมันปู เห็ดมันปู อันนี้เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขานี่ก็สวยอยู่ เขา นี่เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก ดอกนี้ นี่อะไร เห็ดไข่หิน ยังมี ยังมี นี่ก็เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ จีมัน นี่เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดง อันนี้ก็เห็ดไข่อีก นี่ เห็ดไข่ อันนี้ล่ะ โอ้ย อันนี้ก็เห็ดไข่ ไข่ เห็ดไข่ เอิกนก นี่เห็ดหน้าวัว แป้ง แป้ง นี่ก็แป้ง อันนี้ก็เห็ดข้าวแป้งครับ แป้ง เห็ดข้าวแป้งกะดอกใหญ่นะ เห็ดข้าวแป้ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไร หอม เอาไว้ก่อน แดง แป้ง เห็ดไข่งามๆ นี่ แป้งใหญ่ๆ แป้ง แป้ง อันนี้ก็เห็ดไข่คือกันครับ ดอกนี้เห็ดไข่ ไข่ ว้าย ว้าว เห็ดแดงใหญ่ เห็ดแดง เห็ดแดง ดี อันนี้เห็ดไข่ครับ อันนี้เห็ดกระโปง เห็ดนี่กินแซ่บนะครับ ลุ้นดอกนี้ ว้าย เห็ดแดงใหญ่ เห็ดแดงอีกแล้ว อันนี้เห็ดเผิ้ง โอ้ ดอกนี้ก็สวย สวยงาม เห็ดหน้าวัว ว้าย เอฟซี ดอกนี้ก็ใหญ่นะ อุ้ย ไปไหนดี ไปไหนดี โอ้ย ตกแตกกันนอ ตกแตกกันนอ ตกหมุนๆ เลยได้นี่ อู้ย อันนี้เห็ดข้าวแป้ง อ๋อ จีเห็ดไข่ อันจีเห็ดไข่ สีเห็ดไข่ก็มี อุ้ยดอกนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม อันนี้เห็ด เผิ่ง มาอีกแล้วครับดอกนี้ดอกนี้ โอ้โอ้ ดูดอกนี้ก็ดอกนี้อยู่ใต้ร่มไม้ สวยครับ โอ้ นี่เห็ดไข่ดอกนี้
ไข่ตี
เหลือไม่เยอะ
ไข่ปกตินะก็แม่น
ละโงกครับ FC ละโงกลูกนี้เห็นไหม ยังไม่เด็ดขาเลย ต่อด้วยเห็ดไข่ดอก จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มนะครับจุ่มจุ่ม อันนี้ก็สงสัยจะเป็นเห็ดไข่ จุ่มจุ่ม นี่ล่ะ โอ้โห สีมันสวยจริงๆนะ สีมันสวยจริงๆนี่ล่ะ ว้าวแกงเห็ดละโงกครับวันนี้ ละโงกขาวแล้วก็เห็ดผึ้ง เอาโอ้โห ได้สองจีจุ่ม
นี่ใหญ่ๆนี่
ไข่ครับ ไข่ โอ้ยเห็ดอันนี้สีดำนะครับเป็นเห็ดถ่าน เห็ดถ่านสีดำ อันนี้ก็เป็นเห็ดจกโหลกเขาเรียก นี่เห็ดน้ำหมาก น่าจะไข่หรือเปล่า ยังได้อยู่นะครับไข่ไกลไกลไกล อันนี้ชิ้นส่วนของเห็ดไข่นะ ชิ้นส่วนของเขาเอาไว้นี่ แล้วก็ นี่ครับมันแตกออกจากกัน
ไปติ
ไปติ ว้าวอันนี้ก็ใช่หรือเปล่าวะอ๋อ
ไข่
ไข่ อันนี้ก็ มีเห็ดไข่ ครับ นี่ไข่หรือเปล่า ไข่ เห็ดบางอันมันก็ ยังแข็ง บางอันก็อ่อนนุ่ม ละโงกอีกแล้วละโงกเหลืองๆละโงกเหลืองในขาเขา
นี่ละโงกเฒ่า จีใหญ่ๆ
เห็ดแดงอันนี้พวกเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากแดงๆเลย อันนี้เห็ดสีดำ
ค่ะ
เขาเรียกเห็ดถ่าน เฒ่าผู้แก่ชอบ เห็ดนก อันนี้ก็จะผุผุอีกอีก อันนี้เห็ดน้ำหมาก โอ้ น้ำหมากครับ อันนี้ ถูก นี่ก็นี่ น้ำหมากครับ นุ่มๆ เห็ดแดง นะครับ เห็ดแดง เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดงหนุ่มๆเลยได้เห็ดแดงหลาย
มันมีดอกเฒ่าด้วยนะ
ดอกเฒ่า
โอ้ มันเข้มดำจ้ะ
ดอกก็น้อยๆมีอยู่แต่น้อยมาก
เห็ดเผิ่งนี่แกงกับหวานนะ
นี่เห็ดเผิ่งนั่นเห็ดเผิ่งข้าว นี่เห็ดเผิ่งข้าวอ่ะ
อันนี้เห็ดเผิ่งขม
งาม
ไปจีเห็ดละโงกเนาะ
จีเห็ดละโงกอยู่นี่ไงดอกจี
ไม่จีใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ
อันนี้เห็ดไข่หรือเปล่า
อ๋อจีใหญ่ๆเลยกว่าหมู่น่ะ
จีใหญ่กว่าเพื่อน
เออจีตูมๆใหญ่ๆเลย
ไม่มีนะ
มีผู้ดูดอกใหญ่จีบ่ใหญ่
เห็ดแดง เห็ดนามุม
เนี่ยมันไม่มีได้ไงเนี่ย
นี่
เนี่ยจีเนี่ย
ฮะ
จีเนี่ย
จะหมดแล้ว เดี๋ยวหาก่อน
เป็นไปนะเห็ดเอ้ยนกที่แรกๆ
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็ดสวย วันนี้เนี่ยเห็ดสวยนะ สวยวันนี้ ปั๊บ นี่ส่วนเห็ดไข่ เห็ดแดง เห็ดแดง โอ้โห อันนี้ ส่วนเห็ดแดง แดง เห็ดแดงครับ โอ้ เอิกนก เอิกนก เอิกนกใหญ่
นั่นแหละ
เอิกนกใหญ่ โอ้ เห็ดละโงกใหญ่
นั่นแหละ นี่
เห็ดละโงกใหญ่อยู่นี่ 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 เอฟซี ว้าย มันไม่ใช่ได้แกงหรือวะ เห็ดละโงกนี่
โงกแล้ว
อันนี้เห็ดแดง เอิกนกใหญ่ นี่สองดอกเต็มๆ เลย นี่
บอกแล้วกัน บอกลูกน้องกันถามมา มาหรือยัง
นี่ สวย อันนี้ละโงกหรือเปล่า ละโงก ละโงก ละโงก
ละโงกดอกแรกเลย
ละโงกดอกแรก นี่ ตีนมัน ตีนเห็ดละโงกครับ อันนี้เห็ดไข่ดอกแรก โอ้ย เห็ดไข่ดอกแรก
ดอกแรกแหกมาน มันบาน
เห็ดหน้ามุมครับ
ก็มีคนพอมันเนาะ โดนก็ยังกิน
นี่ อันนี้เห็ดหน้ามุมครับ
ให้ดอกนี้คันบ่ล่มดอกใหญ่เลย เออ
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านสีดำ นี่เห็ดจุกลูก นี่ก็ใช่ เห็ดปวก แป้ง เห็ดเอิกนก เอิกนก เอิกนก เห็ดจุกลูก เอิกนก มีเห็ดเผาะ มีเห็ดไข่เล็กๆ น้อยๆ นี่ ยีมัน นี่จีนะครับ มีแต่จี พวกนี้จีเยอะ หมดแล้ว หมดแล้วครับ FC นะครับ เบิ่งเห็ดเฮา สวยงาม อุ้ย ดอกใหญ่ๆ สวยๆ งามๆ เลย สวยงามนะครับ นี่ นี่ ใหญ่ๆ สวยๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ให้ดูเห็ด ไปหาเห็ดมาให้ FC ดูหลายรอบหลายเที่ยว มีเห็ดระโงก อันนี้เห็ดมันปู อันนี้เห็ดแดงก่อ อันนี้เห็ดไข่ แล้วก็อันนี้เห็ดดินรวง คือมีเห็ดแป้ง เห็ดถ่าน เห็ดอกนก เห็ดหน้ามุมหน้าเม้าเนาะ และสุดท้ายยังมีเห็ดตาโล่อยู่ครับ พอได้ก้อย โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่า FC คงผ่อนคลายในการหาเห็ดนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบหาเห็ด ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ